สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Check in at Khorat Geopark รายการดีมีอรรถรสรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวทางภูมิศาสตร์ของโคราช Geopark ค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปท่องเที่ยวตามเส้นทางอารยธรรมของโคราชค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะคะ น้องเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิญค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวเส้นทางอารยธรรมของโคราช มีทั้งหมด สี่ สถานที่ด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สถานที่แรกนะคะก็คือประตูชุมพลและอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีคุณย่าโมนั่นเองค่ะ สถานที่ที่สองนะคะ พิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมาค่ะ สถานที่ที่สามค่ะพลสูงนิเวศเกษตรขอบเมืองค่ะ และสถานที่ที่สี่ค่ะปราสาทหินพนมวันนั่นเองค่ะ
โอ้โห แค่ได้ยินชื่อสถานที่นะคะ เอิญก็พร้อมที่จะไปตะลุยเส้นทางอารยธรรมของโคราชแล้วค่ะ
น้องเอิญพร้อมแล้วคุณผู้ชมพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สถานที่ต่อไปค่ะน้องเอิญอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าคุณย่าโมนั่นเองค่ะ
อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีและพระเทวาภินิมิต ซึ่งพื้นเพของท่านเป็นชาวนครราชสีมา ร่วมกันออกแบบในท่ายืนมือขวากุมดาบ ปลายดาบจดพื้น มือซ้ายเท้าสะเอวหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นที่ตั้งของจังหวัดกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของท้าวสุรนารี หรือย่าโมของเรานั่นเองค่ะ วีรสตรีไทยผู้อยู่ในหัวใจของชาวโคราชทุกคน และถือเป็นอนุสาวรีย์ที่ยกย่องความดีของวีรสตรีสามัญชนคนแรกของประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ส่วนประตูเมืองชุมพล เป็นประตูเพียงแห่งเดียวของเมืองโคราชที่ยังคงสภาพเดิมอยู่ใช่ไหมคะพี่ไอไอ
ใช่แล้วค่ะน้องเอิญหากคุณผู้ชมนะคะมีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวโคราชนะคะ ไปกราบสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าคุณย่าโมได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะจะได้เห็นประตูเมืองชุมพลที่เก่าแก่แล้วก็สวยงามค่ะ
เมืองโคราชมีประตูเมืองทั้งหมด สี่ ประตูด้วยกันค่ะ โดย สี่ ประตูนี้นะคะมีรูปแบบเป็นทรงไทยโบราณ ศิลปะตั้งแต่สมัยอยุธยา หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผาและมีช่อฟ้าใบระกาเหมือนกันทุกแห่งค่ะ โดยมีชื่อเรียกประตูทั้งสี่นี้ว่า ประตูชุมพล ประตูพลแสน ประตูพลล้าน และประตูชัยนรงค์ค่ะ แต่ว่าประตูนี้ได้ผุกร่อนไปตามกาลเวลา เหลือเพียงประตูเดียวนั่นก็คือ ประตูชุมพลค่ะ มีความเชื่อว่าถ้าลอดประตูชุมพลแล้วออกไปรบ จะแคล้วคลาดปลอดภัยได้กลับบ้านค่ะ และหากคุณผู้ชมมีโอกาสมาโคราชสักครั้งนะคะ อยากให้ลองไปลอดประตูชุมพลเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ โดยมีความเชื่อว่าหากลอดหนึ่งครั้งจะได้กลับมาเยือนโคราชอีกค่ะ และหากคุณผู้ชมลอดสองครั้งจะได้มาอยู่โคราชค่ะ หรือว่ามาทำงานที่โคราชนั่นเองนะคะ และหากคุณผู้ชมรอดประตูชุมพลครบสามครั้งนะคะ จะได้คู่ครองเป็นคนโคราชนั่นเองค่ะ
สถานที่ต่อไปคือที่ไหนคะน้องเอิญ
สถานที่ต่อไปคือพิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมาโคราชมิวเซียม ตั้งอยู่ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ซึ่งเป็นสถานที่ที่รวบรวมทุกเรื่องราวของโคราชบ้านเองไว้เลยค่ะพี่เอไอ พิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมาถือกำเนิดขึ้นด้วยความมุ่งหวังที่จะส่งเสริมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ให้กับคนในท้องถิ่น โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน เป็นการบูรณาการความรู้เกี่ยวกับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรมของจังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับคัดเลือกจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมพรรษา ห้ารอบ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ควรค่าที่คนโคราชจะได้รับรู้และภาคภูมิใจ หากคุณผู้ชมสนใจเข้าชมพิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมา ที่นี่เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ปิดตามวันหยุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ กรณีสนใจเข้าชมแบบหมู่คณะสามารถจองรอบได้ที่เบอร์ โทร ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ
สถานที่ต่อไปค่ะน้องเอิญก็คือโพนสูงนิเวศเกษตรขอบเมืองตั้งอยู่ที่ตำบลหมื่นไวยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โอ้โห ที่นี่เขามีกิจกรรมมากมายเลยใช่ไหมคะพี่ไอไอ
ใช่แล้วค่ะไปดูกันเลย
คุณผู้ชมคะ ที่นี่เขามีโฮมสเตย์และกิจกรรมปั่นจักรยานตามเส้นทางริมลำบูน นอกจากนี้ก็มีสวนเกษตรแบบดั้งเดิมวิถีชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสวนมะพร้าว แปลงผัก นาบัว นอกจากนี้เนี่ยยังมีสินค้าที่น่าสนใจเช่น กล้วยตากบ้านโพนสูง ฝรั่งปลอดสารพิษ จิ้งหรีด บ้านขนมไทยและผักไฮโดรโปนิกค่ะ แต่ละจุดนั้นเกิดขึ้นจากการต่อยอดความรู้ภูมิปัญญาเดิมของคนในชุมชน ส่งผลให้เกิดเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ชุมชนบ้านโพนสูงได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการทำการเกษตรภายในชุมชน ส่งผลให้ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ จนทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งในแต่ละปีมีนักเรียนนักศึกษาเกษตรกร และผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมากค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่สุดท้ายของเส้นทางอารยธรรมของโคราชกันแล้วค่ะ
นั่นก็คือปราสาทหินพนมวันนั่นเองค่ะ ปราสาทพนมวัน ตั้งอยู่ที่บ้านมะค่า ตำบลโพ ถนนสายโคราชขอนแก่น จังหวัดนครราชสีมา เป็นโบราณสถานสถาปัตยกรรมในคติความเชื่อของเขมรโบราณ สร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เป็นเทวสถาน ต่อมาภายหลังดัดแปลงเป็นพุทธสถาน เป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าของประเทศไทย สิ่งที่น่าสนใจของปราสาทหินพนมวัน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นศาสนสถานที่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ และถูกสร้างในแบบศาสนาพราหมณ์ แต่มีการค้นพบพระพุทธรูป สอง แผนผังของปราสาทหินพนมวัน มีรูปแบบเดียวกันกับปราสาทหินพิมาย ในศิลปะร่วมแบบบาปวน สาม การก่อสร้างลำบาก เพราะแถบนี้ไม่มีภูเขาหินทราย จึงต้องไปเอาหินทรายมาจากที่ไกลแล้วขนมา จึงใช้หินทรายแดงที่มีคุณภาพต่ำผสมกับหินทรายขาวเทา เพราะแหล่งวัตถุดิบที่ใกล้ที่สุดมีหินทรายทั้งสองสีผสมกัน โดยเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวตะลุยเส้นทางอารยธรรมของโคราชกันแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกไปกับพวกเราทั้งสองคนนะคะ
สำหรับ อี พี ต่อไปนะคะ ไอ ไอ จะพาแขกรับเชิญท่านใดมานะคะ อย่าลืมติดตามชมค่ะ ขออนุญาตฝาก สาม ช่องทางออนไลน์ของศูนย์การเรียนรู้ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ